หมดไปแล้วหมดไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เป็นส่ง โอเค เป็นส่ง 0-3
แม่ได้ใครเริ่ม
เป็นส่ง 0
เบียร์สองฟองไว้วัน
เป็นส่ง 3-0
มึงเนี่ย ไม่ใช่เก่งไม่ใช่เก่ง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เป็นส่ง 3
เฮ้ย นี่ จัดไปเลย นั่นเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย มา
หมอปลาได้แต้ม 3-1
เฮ้ย หมอปลาโอ้ย หมอปลา โอ้ย สุดยอดแล้วรับไป
เป็นส่ง 3
เอาเร็วเร็วเลย ไป ไปได้โอ้โห
เป็นส่ง 3-1
หาแค่นั้นโอ้โหเอาไปแล้วไปแล้วอย่า โอ้โหเลย
เป็นส่ง
รับได้ก็สุดยอดแล้ว
3-1
ยิงไม่ขาดแล้วดิ นี่สวยมาก โอ้ยไปโอ้โห โอ้ยไปโอ้โห ก็เหมือนกัน
เป็นส่ง 3
เอาไหม สุนี่เรียบร้อยแล้วดิเรียบร้อยเลย นี่โอ้ย
3-1
เฮ้ย หมดไปแล้วหมดไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ย
เป็นส่ง 3
อ้าว
หมอปลาได้แต้ม 2-3
เฮ้ย ไปเลย นาน
หมอปลาได้แต้ม 3 เท่า เปลี่ยนทรง3 เท่า 4-3
เหรอ โอ้ยฟังเลย
เปลี่ยนทรง
เฮ้ย
เปลี่ยนทรง
เรียบร้อยโอ้ย
เปลี่ยนทรง4-3
ผู้ไปไม่มีรับเลย เรียบร้อย โอ้ยสวยกัน
เปลี่ยนทรง
ตัวนี้ก่อน
4-3
นี่
เปลี่ยนทรง4-3เปลี่ยนทรง3เปลี่ยนทรง4-3
วันแล้ว
เปลี่ยนทรง
โอ้แต้มมันไปใส่อยู่บ้านเนี่ย
3-4เปลี่ยนทรง4-3เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง4เปลี่ยนทรง
โอ้ยนึกว่ามวย
พร้อม4-3 เปลี่ยนส่ง
แต้มเท่าไหร่นะเฮีย4 เท่า พัฒนาเก็บของกลับบ้านไปรับเครื่องปั้น
เปลี่ยนส่ง 4-5 พี่เล็กได้แต้ม เท่า เปลี่ยนส่ง 5 เท่า เปลี่ยนส่ง 6-5
หหายแล้ว เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยไปเลย
หมอปลาได้แต้ม พี่เล็กได้แต้ม
ใช่ไหม ใช่ไง
เสียติดแขน หมอปลาได้แต้ม เปลี่ยนส่ง 6-8 พี่เล็กได้แต้ม 7-8 เปลี่ยนส่ง 8-7หมอปลาได้แต้ม พร้อม 9-7เปลี่ยนส่ง 9พี่เล็กได้แต้ม พร้อม 8-9
รถแห่เล่นไพ่รอได้เลย ให้รอก่อน
เปลี่ยนทรง หมอปลาได้แต้ม พร้อม 8-10 เปลี่ยนทรง 8-10 เปลี่ยนทรง พร้อม 8-10 เปลี่ยนทรง 8-10 ดี เปลี่ยนทรง 10-8 หมอปลาได้แต้ม 11-8 เปลี่ยนทรง 8-11 เปลี่ยนทรง พร้อม 11-8 หมอปลาได้แต้ม แต้มเดียวเกม 12-8 ลูกดี หมอปลาได้แต้มครับ 13 เกมครับ